อ่ะโอเค ใส่ไม้ละ เดินกันดีกว่า นี่รถที่มานะครับ อันนี้เป็นรถของน้องมีนนะครับ อันนี้ก็เป็น คนสนิทก็มาร่วมแจมงาน MazdaLand ปีที่แล้วเขาก็มานะครับ มีน แลนติส คันงามสีเขียว อันนี้เป็นรถ รถไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เขามาอยู่ก่อนแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนี่ก็เป็นรถ ใหม่ๆ สมาชิกหน้าใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ ก็มากันเยอะเลยฮะ แวะเวียนเข้ามากัน มาแลกเปลี่ยนแนวทางกัน มาหาเพื่อนใหม่กันนะครับ ก็บางคนก็มาพาแฟนมาครับ ชิวๆ เย็นวันอาทิตย์ อ่า มาจอยๆกัน แล้วก็
ไม่ย้อนแสงอะนะ
ไปกินข้าว เย็นอะไรกันพวกนี้นะครับ อันนี้ ตากล้องนี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ โอเคหนึ่งสอง ถอยรูปหนึ่ง หนึ่งสอง ครับ
อันนี้เรารับงานถ่ายรูปเหรอ
ของพี่แอนให้มาถ่าย
เอ้ยมันมันไอ้ที่ว่าถ่ายตามพวกหน้าน้ำตกอะไรอย่างงี้ที่เวลาใครมาแล้วก็แอบถ่ายรูปไปใส่จานอะไรอย่างงี้ป่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
พี่ น้ำตกมาไงเนี่ย
<laughs> นี่ คันนี้มาจากชลบุรี คันนี้มีเต็นท์หลังคาด้วย โคตรเฟี้ยวเลยคันนี้ ใส่ล้อขอบสิบเจ็ด ใส่สตัด ใส่ล้อ พี วัน จัดทรงหล่อมากนะครับ สายแคมปิ้งนะครับ นี่เต็นท์รถนอนนอนได้จริง สุดยอด อันนี้ก็เป็นรถ คนรู้จักกัน ในอันนี้รถผู้หญิงนะเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องดีเซล รถรถคู่เขาที่เป็นตัวห้าประตู แต่ว่าเขาลงขายไปแล้วนะ ตอนขายไปล่าสุดรู้สึกจะทำสีเป็นสีเอฟเฟกต์อะ แต่ว่านี่เขาก็เหลือคันเดียว ขายเบนซินแล้วก็ใช้ดีเซล อันนี้ก็มีสมาชิกเข้ามาเพิ่มนะนี่รถพี่หัว รถพี่หัวเป็นลอกติ๊กเกอร์ออกติ๊กเกอร์มาด้าสปีดทำสีขาวล้วนสวยเลย clean อันนี้ก็เป็นการพูดคุยกัน
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเบนซินแต่ว่า
ผู้กองผู้กองตัวแรง ผู้กองรถแรง
เอาไม้กันกันสั่นไหมผมมีให้ยืม
โอ้ขี้เกียจต่อแล้วเดี๋ยว
จิมบอลอ่ะ อยู่หลังรถเนี่ยอันนี้เดียว
เหรอ
ลองไหมผมไปหยิบมาหยิบมายืม
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหยิบมาให้แหละ
อ่าโอเคโอเค พี่ก็ขี้เกียจออกมาเลยไม่ได้ออกมา
คือคือรับรองว่าออฟ
ไป ไปต่อไปต่อ อ่ะสัมภาษณ์หน่อยดิรถแรงเนี่ย
ครับ ครับ
รถเรานี่อ่ะใส่ไมค์หน่อย
ต้องไปที่รถแล้วพี่
ไปที่รถดีกว่าไปไปคุยที่รถดีกว่าเออ รถแรงเหลือเกินช่วงนี้ถูกกล่าวขานกันใน Facebook กันน่าดู อยากไปมาได้เลยครับ เปิดเลยเปิดเลยเปิดฝาโปรงเลย นี่มา
มาแล้วครับ ใช่
ต้องเซตก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วอ๋อผมจะกดเปิดมันมันได้เลยใส่เลย
มันต้องยึดก่อนดิใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวต้องถอดตรงนี้เอาก่อน สักครู่ เดี๋ยวใส่กันสั่นก่อนอ่ะ ครับ ยี่ห้อเดียวกันเลยเนี่ยใช้รุ่นเดียวกันเลยเนี่ย
ไม่เบอร์หนึ่ง
วิปเปิล เดี๋ยวเข้าไป
ได้เลย แล้วก็
เปิดเลยเดี๋ยวนะ
มันต้องเชื่อมต่อบลูทูธป่ะ
ไม่ต้องอะไรครับ
ไม่ต้องฮะ
ได้แล้ว
อ๋อเออไมค์พี่ก็ไม่ได้เดี๋ยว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 ปิดก่อนปิดก่อนใส่ไมค์ก่อน
อือ
เดี๋ยวพี่ขอใส่ไมค์ก่อน
ครับ
ยังอยู่ เฮ้ยเฮียมันทำไมมันไวมือกว่าพี่วะของพี่แม่งโคตรอืดอะมอเตอร์พี่แม่งแบบ ตอนนั้นอะไปเดินมอเตอร์โชว์แล้วแบบ เหมือนแบบว่าเผลอไปเปิดค้างไว้แม่งก็แม่งจนมอเตอร์แม่งร้อนอะ เลยแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช้าไปเลยอะอันนี้คือแบบ
อืมซื้อมาสองวัน
เออนี่แม่งดีมากเลย อ้าวเจ้าของรถไปไหนแล้วเนี่ยคุยกันเพลินแล้ว <laughs> ไมค์ไปเข้ามั่วไปแล้วเสียงเข้าไมค์หมดแล้วโอเค คราวนี้เฮ้ยกลับมาปึ๊บปึ๊บ โอเคคันนี้ทำอะไรบ้างครับ ทำอะไรบ้างคันนี้
ก็ มี เปลี่ยนชุดคิดของ Autofix ครับก็
อ๋อ
วิชาครับก็มีเซตโบ หนึ่งจุดเก้า ประมาณนี้ครับแล้วก็ตีอินเตอร์มา
ทำไมทำไมถึงได้แรงม้าเยอะจังอะ
คือคันนี้ก็คือทำ จากหลายสูตรที่พี่ๆเขาเคยทำกันมาก่อนครับก็เลยหาว่าที่แต่ละท่านเนี่ยเขาขาดอะไรบ้างทางผมก็เลยไปเติมในส่วนที่ขาดครับ
อ๋อ
ก็มีพี่บ๊วยกับพี่บัวนะครับพี่เวสเป็นต้นแบบประมาณนี้
อ๋อ โอ้ยคันนี้มีน็อตมีน็อตเลยด้วยยิงน็อตด้วย
ใช่ครับก็ ครับยิงน็อตครับแล้วก็ ทำหัวใหม่เป็นพิเศษครับ
อ๋อ
อันนี้น็อตก็ลากเข้าหัวฉีด ในท่อร่วม
ก็เลยแรงเลย
ใช่ครับ
อ๋อเออเออเออด้วยความที่พี่หัวแกทำแล้วแกลองผิดลองถูกมาแล้วเนาะ
ใช่ก็คือของพี่ว่าทำเนี่ย
เรื่องน็อต แกก็เลยแนะนำได้ถูกจุดเลย
ครับเสร็จแล้วก็คือผมก็ไป ติดติดอ่า water methanol ด้วยนะครับเหมือนของพี่เหมือนของที่พี่บ๊วยติด
อ๋อ อ๋อ ใช่เหรอ ไม่ใช่
อ๋อสีขาวนี่หว่า
เออ นี่คือบอล
พี่ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับหลบหลบ
อ๋อ
พี่ พี่ตั๊กพี่ตั๊กยืนประมาณเนี้ยเออจะถ่ายพี่ตั๊กคนเดียวไง
เอาเหรอ
ก็สัมภาษณ์ไป
ทำไมต้องถ่ายกูอ่ะ
อ๋อเจ้าภาพไง
โอ้ย จะถามอะไรต่อดีวะ
เฮ้ย ไอ ถ่ายรูปพี่หน่อย
<laughs> แล้ว ม้าเท่าไหร่นะสองร้อยห้าเก้า
ตอนนี้ล่าสุด สองร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ครับที่ไดโนพันก็คือไดโนไดโนเจ็ตครับไดโนพันที่ที่ขึ้นชื่อในกรุงเทพครับก็มาตรฐานอันนี้แน่นอนม้าแข็ง
อ๋อ อ๋อ
สองห้าเก้าจุดห้า
อ๋อ
ก็ torque ก็ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันครับตอนนี้ แต่ก็ยังมียังไม่จบครับก็ยังมีแผนเดี๋ยวต้องไป แก้อ่าแก้เรื่องการจูนกล่องอีกรอบหนึ่ง
รถเป็นรถปีไหนครับ
อันนี้เป็นปีสองพันสิบหกครับผมซื้อมือสองมา
อ๋อเหรอไม่เท่าไหร่
ตอนซื้อมาไม่เก้าหมื่นกว่าแล้วครับ
เอ้าเหรอพูดมารถไม่เยอะแล้วนะ
ใช่ครับเก้าเก้าหมื่นกว่าแล้วก็แต่ผมไปลองดู
เออ
คือลองขับลองอะไรแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเครื่องมันยังได้อยู่ก็เลยเอามา
เออ คือเราคิดว่าแบบ รถสดหรือเปล่ารถใหม่หรือเปล่าก็เลยแบบได้ม้าเยอะก็ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่คือตัวผมเนี่ย ใช่ผมผมไปเต็นท์อยู่แล้วคือผมไปเต็นท์อยู่แล้วเนี่ยผมก็เลยลองขับเลยเปิดสตาร์ทดูเลยผมจะรู้ว่าเครื่องเนี้ยเออมันสภาพประมาณไหน
อ๋อ
ครับ
เราก็จะดูรถเป็นอยู่แล้วด้วย
ก็ก็ระดับหนึ่งครับก็ไม่เก่งแต่ก็พอพอได้
อ่าฮะอ่าฮะ อืมเออน่าสนใจเลยอะคือฮาเลยช่วงนี้เมื่อคืนก็ไม่ได้ไปเมื่อคืนติดงาน
ก็ ก็คือติดงานใช่แต่ก็ยังอยากไปต้องไปสักครั้งนึงครับยังลองวิ่งกับเขาดู
เออ <laughs> เดี๋ยวก็ได้
คือพี่เก่งก็ไปใช่ไหม
เมื่อคืนเก่งเขาไปอะไรเงี้ยเออแต่ตอนนี้เก่งยังไม่มาเลย
เออทำไมพี่เก่งไม่มา
ไม่รู้ยังไงเหมือนกันยังไงเหมือนกันโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวไงเดี๋ยวเดินเก็บภาพในงานต่อ
ครับพี่ครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
นี่พี่ไลฟ์อยู่ปะ
ไลฟ์อยู่
เมื่อกี้ดูดไหมครับเมื่อกี้ตอนตอนสตาร์ทดูดลม
ติด
นี่คิดเองนะเนี่ย
ติดให้หน่อยติดนะติดติดคอกูเนี่ยติดอันนี้ให้กูหน่อย
ดี ไอเองเลย ไม่สุดหรอก
เออ
มันก็ติดเออคันนี้ถ้าติดในติดในตัสก็พอก็เหมือนกันเข้ากัน
ของกูเต็มตัวกูหมดเลย ได้ไหม โอเคได้ละ ใส่กันสั่นแล้วทีนี้ไปไม่เป็นเลยไม่ชิน เออ มึงก็ถ่ายกูจังเลยอาร์ตกูก็เขินเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูไปเก็บที่รถก่อน สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์
เสียแอนว่าไงเสียแอน ไม่เจอนานทองเต็มตัวเลยเว้ย ไปทำอะไรมารวยยังวะ
เสียงทองเต็มตัวพี่นะ
เอ้ย
ทองเส้นเบลเลอร์เลยด้วย
อีเหี้ยราคาราคายาบ้าราคาก็ลงทำไมรวยเอารวยเอาวะ
ดูดิ พี่ทองเต็มตัวเลยเนี่ย
สี่เม็ดร้อยทำไมรวยเอารวยเอาเลยเราเนี่ย
ธรรมดาแหม ไปดูกิจการที่บ้านไหม
หยอกหยอกหยอก หยอกทำอะไร
เดี๋ยวไปดูกิจการที่บ้านแล้วจะตกใจ
ทำอะไร
ทำอะไร พี่เหรอ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับสายการบิน
รู้รู้กันอยู่
ทำธุรกิจการบินทำธุรกิจการบิน
ดูดูเก๊กด้วยดู
นี่เป็นไง
มือเข้ากระเป๋าด้วย
นี่
นี่
เจ้าของธุรกิจการบินนะ
นี่ทำเสื้อผ้า
พี่ทำ จิวจิว
อ๋อ
ขายเสื้อผ้าประตูนะ
กูเลยไม่ได้เล่นมุกกูเลย มุกตั๊กแตนทอดไงสายการบินโอ้
รถมาหมดแล้ว
กิฟเลยมุกกูกิฟเลย
ฝืนเลยนะ
เออ
อาร์ตอาร์ตไปดูรถคันนี้หน่อย
พี่ไปใส่ได้ไออาร์ตอยากดูมาด้าสามเทอร์โบ
อ่ะไปดูข้างไหน
ยังไม่ได้ดูเลย
อันนี้บ้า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 นี่เขาจะไปดูมาด้าสามเทอร์โบกัน
คันที่ในไหน
Skyactiv Turbo คันนี้เคยถ่ายช่อง Ball VCK แล้วด้วยนะ แล้วก็เป็นเจ้าของไม้กันสั่นอันนี้ด้วย
ดูรถหน่อยนะครับ
นี่
อันนี้มาด้าสามเทอร์โบป่ะครับใช่ครับใช่ไหม
มาด้าสามเทอร์โบ
รถไหมรถ
มาด้าสามเทอร์โบ
ไม่พร้อมรีวิวเลย ไม่ได้ล้าง
ไม่เป็นไรครับ
ไส้เดิม
ใช่เดิม
บูท
ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสาม ขับสนุก
สนุกสนุก
เสียงเพราะ
ครับแต่กินน้ำมันครับ
แต่กินน้ำมันหน่อย
คิดเงินเติมสามสี่ถังอ่ะ
ตอนนี้ท่อรั่วอยู่
ใช่ท่อแตกเลยแหละ
ท่อแตกเลย แตกรอยเชื่อมด้วย
ไม่พร้อมขับแต่โชว์อย่างเดียว
เอ
ฟังเสียงได้ไหมพี่ฟังเสียงได้ไหม
เฮ้ย
ได้ได้
เนี่ยเราเราเฮ้ยในปั๊มมีอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยข้างนอกเถอะ
ไม่โอเคเกมไม่เป็นไรนึกว่า
ข้างนอกเถอะข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวข้างนอกดีกว่า
นึกว่าอยากฟังเสียงเดินเบาเฉยๆไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรข้างนอกมันเดินเบามันไม่เท่าไหร่หรอก
เดี๋ยวจะหมดสนุกกัน
เออเดี๋ยวไม่หนุกกันอ่ะมีสมาชิกมาอีกคันละ รถสีฟ้าฝาโปร่งขาว
ใครอ่ะ
เป็นเพื่อนของอาร์มเขาในของของสปีดซาลอน
ในกลุ่ม
ของสำนักสปีดซาลอนเขา
แล้วเขามาหรือเปล่า
ไม่รู้มาหรือเปล่าแต่ว่าชวนไปละ
อย่าเบิ้ลดิอย่าเบิ้ล
เออนั่นแหละ รถก็มากันเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเย็นๆหน่อยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน
มัน
ตรงถนน
ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง
เส้นตรงนี้มันจะมีถนนวิวสวยที่คนชอบนิยมมาถ่ายรูปกัน มาสด้าสามคันนี้ใส่หน้าไนท์สปอร์ต สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค สวัสดีครับ อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย อ๋อ อยู่แถวบางนา วันนั้นใช่ที่เราเจอกันปะ ที่ไปวิ่งกันอะ ใช่ไหม แอดยูใช่ไหมเออเออเออผมก็จำรถได้อยู่ แต่วันนั้นคุณใส่แมสไง ผมจำไม่ได้ไง เออ โอเค นี่ก็มาจากบางนา รถสวยอยู่คันนี้จัดทรงสวย ที่ว่าใส่ ambient light ใช่ไหมข้างในใช่ปะ ใช่ไหมเออ สวยมากเลยนะ เห็นตอนคืนสวยมาก นี่ กระจัง ซี เอ็กซ์ สาม ด้วยนะครับ อันนี้ทำกับอาร์ตปะ อ๋อ โดนอาร์ตป้ายยาเรียบร้อยแล้ว <laughs> อืม นี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าของรถคันนี้เป็นไง นั่งอยู่นี่หน่อยเด้ มาเร็ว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  สายแคมป์มาเราอ่ะนี่หน่อยเร็ว นี่ จริงๆเจ้าของรถเขาถอดหลังแหลกไอ้ถอดเต็นท์หลังคาออกแล้วนะ ด้วยความที่เราไปเอารูปที่เขาใส่แบบนี้มาลงเขาก็ใส่แหลกหลังคาขับมาให้เราดูเว้ย เฮ้ย เขากล้องเลยดิ
อืม
ไม่เป็นไรนะอ๋อเขินใช่ไหมเออเออเอางี้ดีกว่าบอกเพื่อนหน่อยหลังคานี่คือ ค่าเสียหายค่าอะไรยังไงบ้าง
เต็นท์กับ rack อ่ะมันมันแยกกันพี่ rack ก็คือต่างหากมันมีให้เลือกหลายหลายอย่าง
อ่าฮะ
แล้วก็เต็นท์ก็มีให้เลือกหลายแบรนด์แล้วแต่ว่าเราชอบแบรนด์ไหนอะไรแบบเนี้ย
ถ้าพี่ชอบแบบนี้เลยเนี่ยเอา
แล้วก็
step นี้เลย
ราคานี้ถ้ารวมรวม rack รวมเต็นท์ก็ประมาณสามหมื่นพอดีอะพี่
ประมาณสามหมื่นจบเลย
ครับจบเลยครับ
อันนี้ไซส์นอนได้สองคนสบาย
ใช่ครับ
ได้ลูกได้คนหนึ่งด้วย
ได้
อ๋อ
สองคนผมสูงร้อยแปดสิบห้าขายังยังไม่สุดเลย
อ่าฮะ จริงเหรอโอ้โหร้อยแปดห้าเหลือเลยนะ
ครับเหลือ
อ๋อแสดงว่า
มีมีพื้นที่วางของ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ปลายเท้าอีก
อ๋อ
ได้
ก็คือ อันนี้มันเหมือนมันเป็นผ้ามีผ้าคลุมไว้
ใช่ครับมันมันปิดไว้ใช่ครับ
กันฝนกันอะไรเรียบร้อย แล้วเวลากางก็ใช้เวลาไม่นาน
ไม่นานครับ ประมาณสิบนาที
อ่าฮะ
ก็คือแป๊บเดียวไม่ถึงเลยพี่
อ่าฮะ โทรมาเว้ยยังไม่สะดวกรับต้องขออภัยด้วยนะ อ๋อบอลมาถึงแล้วนี่วะ <laughs> บอลโทรมา โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยวทิ้งท้ายไปก่อนดีกว่าผมว่าผมน่าจะต้องไปนั่งคุยกับบอลแล้วล่ะ บอลเข้ามาแล้ว ก็ใครที่อยู่แถวนี้แวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวต้องขอจบไลฟ์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องคุยกับบอล บอลน่าจะมาถึงแล้ว ยังไง ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ก็เป็นการ meeting กัน แล้วก็ถ่ายวิดีโอร่วมกันนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขอคุยงานก่อน ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ